ถ้าที่บ้านของคุณปลูกพืชผักงามขนาดและติดผลเยอะขนาดนี้ให้มีมดแมลงมารบกวนเดี๋ยววันนี้มาดูน้ำยาในการไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชกัน สวัสดีครับทุกท่านและที่ช่องวิถีไทย p.channel นะครับในวันนี้ทางช่องวิถีไทย p.channel มีแนวทางเกษตรดีๆครับช่วยลดรายจ่ายและลดต้นทุนในครัวเรือนในการทำน้ำยาในการไล่และกำจัดมดแมลงศัตรูพืชใช้ได้กับต้นพืชทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นพืชกินใบไม้กินผลไม้ยืนต้นดอกไม้ประดับก็ใช้ได้ไม่เป็นอันตรายต่อต้นพืชทุกชนิดไม่เป็นอันตรายต่อตัวเราด้วยครับเดี๋ยวตามมาดูนำกระเทียมหนึ่งหัวหอมแดงหนึ่งหัวนำใส่ครกและตำให้ละเอียด ละเอียดเรียบร้อยแล้วทั้งหอมแดงและกระเทียมจะมีน้ำมันหอมระเหยและกลิ่นที่ฉุนมากไล่กำจัดมดแมลงดีมากครับน้ำเปล่าใส่ภาชนะหนึ่งลิตรกระเทียมและหอมที่ตำละเอียดแล้วลงไปรวม ผสมตัวต่อไปคือกาแฟหนึ่งช้อนชา แล้วคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกที อ๋อลืมไปนะครับลืมบอกไปว่ากากกาแฟก็ใช้ได้ แล้วนำมากองใส่ถังฉีดพ่นหรือกระป๋องป๊อกกี้ก็ได้ครับ ใช้น้ำยาล้างจานเป็นตัวช่วยทำสารจับใบหนึ่งช้อนชา น้ำยาในการไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชสูตรนี้เราจะนำมาฉีดพ่นที่ต้นพืชตอนช่วงเย็นถึงพลบค่ำและใช้ติดต่อกัน สองถึงสาม วันต่อหนึ่งครั้งในขณะที่มดแมลงศัตรูพืชเข้าทำลายต้นพืชหรือรบกวนต้นพืชและสูตรนี้ยังป้องกันได้ด้วยครับ ปลูกอะไรก็งามถ้าเราใช้น้ำยาป้องกันและไล่มดแมลงสูตรนี้ฉีดพ่นเป็นประจำครับ และถ้าท่านใดมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้เลยครับและผมว่าทุกท่านนะครับจะได้รับประโยชน์จากการทำน้ำยาสูตรกำจัดและไล่มดแมลงศัตรูพืชซึ่งเราทำขึ้นใช้ได้เองนะครับลองนำมาใช้กันดูได้เราจะเห็นผลลัพธ์แบบนี้เลยครับ หลังจากที่ผมห่างหายนะครับในการทำคลิปต้นพริกต้นนี้ไปนะครับเพราะว่าพริกต้นนี้โดนแมลงศัตรูพืชเข้าทำลายนะครับใบเหลืองยังอยู่เลยเห็นไหมครับนี่เดี๋ยวผมจะเด็ดให้ดู นี่ครับใบเหลืองๆยังอยู่เลยตรงนี้ก็ยังอยู่เห็นไหมครับนี่ เพราะว่าโดนมดแมลงเข้าทำลายนะครับแต่ตอนนี้ฟื้นตัวได้แล้วและตอนนี้นะครับผมก็นำน้ำยาในการไล่และกำจัดมดแมลงสูตรนี้นะครับ นำมาฉีดพ่นอยู่เป็นประจำตอนช่วงเย็นถึงพลบค่ำและถ้าเราใช้เป็นประจำนะครับน้ำยาสูตรนี้ใช้ป้องกันและไล่มดแมลงได้ดีมากและคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับจะนำเสนอสิ่งดีๆและได้ประโยชน์อยู่เป็นประจำเลยครับอย่างคลิปนี้ผมมาแนะนำนะครับวิธีการทำน้ำยาในการไล่และกำจัดมดแมลงศัตรูพืชใช้ได้กับต้นพืชทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นพืชกินใบไม้กินผลไม้ยืนต้นดอกไม้ประดับก็ใช้ได้ครับไม่เป็นอันตรายต่อต้นพืชและตัวเราเองเลยครับน้ำมันหอมระเหยที่อยู่ในกระเทียมและหอมแดงนะครับช่วยป้องกันและไล่มดแมลงดีมากลองนำมาใช้อย่างที่ผมทำให้ดูเลยครับ